สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะก็จะมาพูดถึงสิ่งที่เราต้องทำก่อนมาแล้วก็ทำหลังมาถึงประเทศออสเตรเลียนะคะ
When we were still alive.
แนะนำตัวก่อนก็คือชื่อหยกนะคะมาออสเตรเลียในวีซ่า 462 นะหรือว่า Working and Holiday Visa นะคะแล้วก็เพิ่งมาถึงเมื่อประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังกันนะว่า เราน่าจะต้องเตรียมอะไรก่อนและหลังที่จะมาอยู่ออสเตรเลียนะคะมาเริ่มกันที่ส่วนที่1นะก็คือสิ่งที่ต้องทำก่อนมานั่นเองอย่างที่1นะคะก็คือเราต้องเลือกเมืองที่เราจะมาอยู่นะแล้วก็ต้องเลือกงานที่เราจะมาอยู่นะคะ เราแนะนำเลยนะว่าให้เลือกงานก่อนนะคะเพราะว่า สำหรับเราอะตอนเราเลือก ที่อยู่ก่อนก็คือพยายามหาเมืองที่เราหาบ้านได้หาแบบ ที่อยู่ก่อนได้แล้วค่อยกะว่าค่อยมาหางานทีหลังนะคะสรุปว่ากลายเป็นว่าเราต้องมาอยู่แบบ 2-3 อาทิตย์อะโดยการที่ต้องรองานเพราะว่าเหมือนเมืองที่เราอยู่ตอนนี้จะเป็นหน้า low season งานมันก็จะไม่ค่อยมีนะคะแล้วก็ต้องแบ่งงานเหมือนกับว่าในเมืองมันก็จะมี backpacker หรือว่ามี คนที่เขามีวีซ่าอย่างอื่นอยู่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็ต้องแชร์งานกันไปเราก็ต้องมานั่งรองานถ้าเกิดเราไปเมืองที่มันอยู่ในหน้า low เนาะทีนี้ อยากให้ทุกคนอะไปเข้าเว็บไซต์นะคะมันจะมีเว็บไซต์สำหรับ backpacker เลยนะในการเช็คว่า ตอนนี้เมืองไหนอยู่หน้า low เมืองไหนอยู่หน้า high นะคะเว็บไซต์มีชื่อว่า Backpacker Job Board นะคะอันนี้จะเป็นเหมือนกับเว็บไซต์รวม ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ backpacker ไว้ในนี้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นงานเป็นฟาร์มเป็นอะไรต่างๆนะคะเดี๋ยวจะแชร์ไว้ด้านล่างของคลิปนะคะ ในเว็บไซต์นี้นะคะมันก็จะบอกหมดเลยนะว่า แต่ละภาคพื้นของออสเตรเลียตอนนี้ มีผลไม้หรือว่ามีผลผลิตชนิดไหนที่อยู่ในช่วง high ช่วง low บ้างแล้วก็เช็คได้ตาม ตารางที่เขาให้มาเลยนะคะแล้วก็สามารถเช็ครหัสไปรษณีย์ด้วยว่าเหมือนกับว่าอยู่ในพื้นที่ที่เราเก็บได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เข้าไปดูได้นะเดี๋ยวจะแชร์ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะ ซึ่งเว็บไซต์นี้ดีมาก นอกจากเว็บไซต์นี้แล้วนะคะ อีกที่หนึ่งที่อยากให้เข้าไปติดตามนั้นก็คือใน Facebook นะ มันจะเป็นกลุ่มนะคะ ที่จะเขียนว่า Backpacker in Australia หรือว่า Backpacker 2022 2023 แล้วแต่ปีที่เรามานะคะ ก็จะมีเหมือนกับคนมาโพสต์หางาน มาโพสต์ ประกาศรับสมัครงานอยู่ตลอดนะคะ แต่ว่าข้อเสียของ Facebook เลยก็คือว่า บางครั้งอ่ะมันจะมีคนมาหลอกลวงเนาะหรือไม่ก็บางทีมันก็จะมี พวกโฮสเทลต่างๆที่มาโพสหาคนบอกว่ามาแล้วมีงานแน่ๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายพอไปแล้วก็อาจจะไม่มีงานให้ก็ได้นะคะ อยากให้ทุกคน ลองเช็คให้ดีก่อนนะ ก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ โอเค หลังจากเราเลือกเมืองได้แล้วใช่ไหม อย่างที่สองที่อยากให้เตรียมเลยก็คืออันนี้เลยค่ะ ใบขับขี่สากลนะคะ อันนี้ก็คือทำที่ไทยได้เลย ใช้เวลาทำไม่นานนะคะ เพื่อนเราไปทำได้ในแค่ 15 นาที แต่เราอะไปทำรอแบบทั้งวันอะได้ประมาณตอนเย็นไปทำ9โมงเช้าได้ประมาณ4โมงเย็นดังนั้นแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ขนส่งของจังหวัดที่ทุกคนไปทำเนาะ แล้วก็ตอนที่ไปทำให้แจ้งเขาเลยนะคะว่าต้องการเอามาใช้ที่ประเทศออสเตรเลีย เพราะว่ามันจะมี2ประเภทเนาะ มันเหมือนจะใช้ในแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะคะ ให้แจ้งเขาว่าเอาไปใช้ในออสเตรเลียนะคะ อายุมันจะอยู่ที่1ปีนะคะ ตอนเราสมัครงานนะเขามักจะถามนะว่าเราอ่ะขับรถได้ไหม แล้วก็มีใบขับขี่สากลหรือเปล่านะคะ บางพื้นที่เราได้ยินมาว่าแค่มีใบขับขี่ไทยที่มันมีชื่อภาษาอังกฤษอ่ะเราก็สามารถ ขับรถได้แล้ว แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยอย่างเงี้ยเราก็ทำไว้ก่อนก็ดีนะคะทุกคน อย่างที่3เลยก็คือให้ทำประกันชีวิตนะคะ ประกันชีวิตเนี่ยเหมือนจะมีอยู่หลายบริษัทเหมือนกันที่ครอบคลุมกันอยู่อาศัยในต่างประเทศเนาะก็ให้ลองไปอ่านกรมธรรม์ให้ดี แล้วก็ลองตัดสินใจเลือกดูนะคะ เราทำประกันไม่ทัน เราเข้าใจว่าชะล่าใจด้วยแหละว่ามาถึงที่นี่ค่อยทำก็ได้เนาะประกัน แต่กลายเป็นว่าบางประกันชีวิตเนี่ยเขาต้องทำก่อนที่เราจะเดินทางมา อยู่ต่างประเทศเนาะสมัครประกันชีวิตเนี่ยให้สมัคร ประมาณสักอาทิตย์หรือ2อาทิตย์นะคะ ก่อนเดินทาง เพราะว่ามันจะใช้เวลาในการส่งเล่มกรมธรรม์ไปที่บ้านนะคะ ก็อย่าลืมทำประกันชีวิตด้วยนะทุกคน ต่อไปอย่างสุดท้ายนะคะ ที่เราคิดว่าควรจะทำก่อนมาที่นี่ก็คือการจองที่พักในเมืองที่เรา บินมาถึงนะคะ ต้องจองโรงแรมไว้ก่อนเลยนะ เพราะว่าเราจะมาหาหน้างานอ่ะ เดี๋ยวมันจะลำบากด้วย เมื่อเรามาถึงอ่ะ ทุกอย่างมันใหม่ไปหมดนะคะ เราจะมีความแบบว่า เครียดอะ anxiety ขึ้นนะคะ ดังนั้นการเตรียมที่พัก การเตรียมแบบว่าวางแผนการเดินทางจากสนามบินไปที่พักก่อนอะเป็นเรื่องสำคัญนะ เพราะจะทำให้ลดความเครียดของเราลงได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดใครมาลงที่บริสเบนนะคะ สนามบินบริสเบน ตอนแรกเราไม่กล้าใช้แท็กซี่นะทุกคน เพราะว่าเราเข้าใจว่ามันเหมือนประเทศไทยก็คือโกงมิเตอร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เลยพยายามอย่างมากที่จะใช้ Uber พยายามใช้แอปในการเรียก แต่ว่าด้วยความที่เราเพิ่งมาถึง ออสเตรเลียเรายังไม่มีเบอร์โทรศัพท์ของออสเตรเลีย เรายังไม่มีการ์ดเหมือนกับว่า การ์ดตัดเงินอะบัตรเครดิตของที่นี่นะ แล้วเหมือนแอปพลิเคชันอะมันใช้ไม่ได้ เรามาถึงตอน2 ทุ่ม ตอนนั้น5 ทุ่มแล้วเราก็ยังไม่ได้มา คือเครียดมากๆด้วยความที่ไม่กล้าใช้แท็กซี่นะ ถ้าเกิดใครของน้อยอะใช้รถไฟได้เลยนะ สะดวกมากค่ะ แต่ว่าตอนนั้นหยกมากับเพื่อนก็คือมีกระเป๋าลูกใหญ่ๆอะกระเป๋าลากคนละแบบคนละสองอย่างเงี้ย ก็เลยต้องใช้แท็กซี่นะ กลายเป็นว่าพอตัดสินใจใช้แท็กซี่อ่ะมันราคาไม่ได้แบบสูงอย่างที่คิดนะคะ เขาก็กดมิเตอร์ตามปกตินะ ที่ประสบการณ์ที่ขึ้นมานะ ดังนั้นก็ถ้าเกิดใครต้องการใช้แท็กซี่ก็คิดว่าใช้ได้นะคะ ที่นี่นะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่2ของเราก็คือหลังจากมาถึงที่นี่แล้วเราต้องทำอะไรบ้างนั่นเอง จะอยู่ในเมืองประมาณ 2 วัน อยู่ใน 2 วันเนี่ยเพื่อทำการเปิดบัญชีธนาคาร เพื่อทำการซื้อซิมโทรศัพท์ให้เรียบร้อยเสร็จสรรพ อย่างที่1ก็คือการเปิดบัญชีธนาคารนะคะ ธนาคารของออสเตรเลียมีเยอะมากนะเราตอนนั้นเปิดของ Commonwealth นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดเปิดล่วงหน้าก่อน 7 วันอาจจะได้บัตรการ์ดเลยในวันที่เราไปยืนยันตัวตนนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าต้องล่วงหน้าจริงๆกี่วัน เพราะว่าเหมือนหยกเองอะเปิดล่วงหน้าก่อน 1 อาทิตย์ แต่กลายเป็นว่าวันที่ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารนะคะ ก็ไม่ได้บัตรนะ ต้องรอไปประมาณ 7-8 วันถึงจะ ได้รับบัตรส่งมาที่บ้านนะคะ ดังนั้นเราคิดว่าที่จริงไม่ต้องทำล่วงหน้าก็อาจจะค่าเท่ากันนะ อันนี้ใครมีความรู้ว่าต้องทำล่วงหน้ากี่วันก็ คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ข้อแนะนำของเราก็คือให้เตรียมไว้2วันนะ เพราะว่าวันที่เราไปวันแรกอะ เหมือนโควต้าเขาเต็ม เขาก็เลยให้เราอะจองวันถัดไปเพื่อกลับมาใหม่มาเปิดบัญชีใหม่นั่นเองนะคะ ก็พอกลับมาเปิดบัญชีใหม่ก็ใช้พาสปอร์ตใช้ข้อมูล ที่อยู่ของเราเบอร์โทรศัพท์ของเราปกติเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็บัตรมันก็จะส่งมาให้เราเนาะและแต่ว่าตัวแอปพลิเคชันที่มีชื่อเลขบัญชีของเราอ่ะ มันก็จะใช้ได้เลยหลังจากเราเปิดวันนั้นเลยนะคะ อย่างที่2ก็คือซื้อซิมโทรศัพท์นะคะ ค่ายต่างๆของออสเตรเลียก็หลักๆเลยนะมี3ก็คือมี Telstra Optus Vodafone นะคะ อันนี้ก็คือทุกคนสามารถไปลองอ่าน plan ในเน็ตก่อนก็ได้นะคะ อันนี้เราอาศัยการที่แบบเดินเข้าไปแล้วก็บอกเขาว่าขอซื้อซิมการ์ดอย่างนั้นเลย คือไม่ได้แบบว่าหาข้อมูลมาก่อนว่าอันไหนดีกว่ากันอันไหนถูกกว่ากันนะคะ ซิมการ์ดที่เราใช้ตอนนี้สัญญาณแรงสัญญาณดีก็จริง แต่ว่ามันแพงมากๆทุกคน เรา กำลังคิดว่าเราอาจจะเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นนะคะ เพราะว่า เราเป็นคนที่ใช้เน็ตเยอะมาก แล้วก็เน็ตที่เขาให้อ่ะก็คือไม่เพียงพอนะคะ เราสามารถมาเปลี่ยนทีหลังได้นะ มันเหมือนกับที่ไทยนั่นแหละนะสำหรับมือถือของคนที่รองรับ eSIM นะคะ ก็คือให้ไปเปลี่ยนเบอร์ที่ไทยของเราอะให้เป็น eSIM อย่างเช่น สมมติว่าเราใช้ dtac เนี่ย ก็ไปหาศูนย์ dtac แล้วก็บอกเขาว่าขอเปลี่ยนเป็น eSIM ได้ไหม เพราะว่าพอมาที่เนี่ยเราจะได้แบบ ซื้อซิมแล้วก็ใส่ได้แบบสะดวกอะค่ะ แต่ว่าเราอะไม่ได้เปลี่ยน eSIM ของไทยมา ดังนั้นตัวซิมการ์ดอะ physical SIM อะก็ยังเป็นของ dtac นะคะ แต่ว่าใช้ eSIM ของ ออสเตรเลียนั่นเอง เพราะว่าเราไปที่ศูนย์ของเขาแล้วก็บอกว่าเราอยากจะใช้ eSIM card แทน physical SIM นะ อย่าลืมไปเปลี่ยนมาก่อนนะ เพราะมันจะสะดวกขึ้นเยอะเลยทุกคน อย่างสุดท้ายนะคะ หลังจากมาถึงออสเตรเลียแล้วต้องทำเลย อันนี้ก็คือทำหลังจากเราผ่านตม.มาแล้วก็ได้ ก็คือทำให้ด่วนที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ นั่นก็คือขอ TFN หรือว่า Tax File Number นะคะ หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนั่นเอง ไอตัวนี้เราสามารถ apply ผ่านทางเว็บไซต์ของมันได้เลย เหมือนต้องมีเลขพาสปอร์ตของตัวเอง แต่ไม่ยากนะคะ อยากให้ทุกคนรีบทำเลย เพราะว่ายิ่งเรา apply เร็วเท่าไหร่นะ เราจะได้เลขเร็วเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวเลขตัวนี้สำคัญยังไง มันก็คือเลขที่เราเอาไปใช้เสียภาษีในการทำงานที่นี่นั่นเองนะคะ เหมือน work and holiday เนี่ย เราจะเสียภาษีน้อยกว่า citizen หรือว่า PR ทั่วไปนะคะ เราจะจ่ายภาษีแค่ประมาณ 15%แค่นั้น แต่มันเหมือนจะมีเพดานของมัน ถ้าเกิดเราทำเงินได้มากกว่าเพดานที่เขากำหนดเนี่ย เราก็เสียภาษีมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ก็อย่าลืมสมัคร TFN หลังจากเราเหยียบประเทศนี้เร็วๆ ก็หมดไปแล้วนะคะ สิ่งคร่าวๆที่เราควรทำก่อนที่จะมาแล้วก็หลังที่จะมาออสเตรเลียนะทุกคน ก็ เตรียมตัวมาให้ดีนะคะ มาที่นี่ก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายนะคะ แล้วก็ไม่เครียดนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดอยากมีข้อมูลอะไรใหม่ๆ หรือว่าประสบการณ์อะไรใหม่ๆ ในการใช้ชีวิตที่นี่ เดี๋ยวจะมาโพสต์ให้ทุกๆคนดูกันอีกนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ